คู่รักซุปตาร์ลัดฟ้าสู่ลอนดอนพาลูกน้อยติดขอบสนามลิเวอร์พูลสเปอร์ ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตกันสามคนพ่อแม่ลูกสำหรับนักร้องหนุ่มตูนบอดี้สแลมและภรรยาก้อย รัชวินหลังจากที่สาวก้อยได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกน้องทะเลเด็กชายอาตินคงมาลัยเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ช่วยกันเลี้ยงลูกได้อย่างดีเยี่ยม และล่าสุดคู่รักก้อยตูนได้พาน้องทะเลไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกหลังลืมตาดูโลก ลันลาเช็คอินที่ประเทศอังกฤษพร้อมไปชมฟุตบอลแมตช์สำคัญลิเวอร์พูลสเปอร์โดยสาวก้อยระบุว่า Back to Anfield พบไก่ในดงหงส์หนึ่งอัตราแมตช์ระหว่างสามีกับภรรยาเมื่อคืนนี้ สเปอร์เจอร์ลิเวอร์พูล แบ่งกันไปคนละแต้มจบลงด้วยดีแต่ก็ไม่ได้อยากให้จบแบบนี้เท่าไหร่ ทะเล in ลอนดอน แม่ไปดูหงส์แดงมาแล้วพาลูกมาดูหงส์จริงๆบ้างเดินเล่นในสวนอากาศดีจนชิลหลับไปเลยครับ